พูดตามผมนะครับดังๆนะตอนนี้ในใจท่านนึกถึงผู้นำนึกถึงผู้นำที่ท่านคิดว่าไอคนนี้มันจะนำกูได้ประมาณนี้นึกไว้นึกไว้ก่อนหลับตาแล้วนึกไว้หายใจลึกๆครับอ่ะแล้วพูดตามผม แล้วพูดตามผม ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความเชื่อว่า บุคคลต่อไปนี้ จะนำพาทีมข้าพเจ้า ประสบกับชัยชนะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฟ้าดินจงเป็นพยาน บุคคลต่อไปนี้ คือผู้นำของข้าพเจ้า คนคนนั้น ได้แก่ ลืมตาครับชี้ครับชี้ชี้เลยชี้ครับชี้ ชี้ครับชี้เลยไอคนที่โดนชี้เยอะสุดยืนไว้ที่เหลือนั่งลงครับเออเนี่ยหลังจากมันจิตวิทยาผ่านการวิจัยมาแล้ว ผ่านการวิจัยมาแล้วไอคนโดนชี้เยอะสุดยืนไว้ครับเออกูไม่น่าเชื่อมันเลยมันบอกมันแต่มันผ่านการวิจัยของมึงวะเนี่ยเออประมาณนี้อ้าวเขียนชื่อพี่ที่ยืนเนี่ยบนกระดานไปเลยครับเอาชื่อชื่อเล่นก็ได้ชื่อในวงการ นี่คือคุณได้รับการเลือกตั้งมาเลยนะเนี่ย อยากเองคุณพี่เหรอ พี่โชคดีมากเลยนะเอาละครับเขียนชื่อเล่นก็ได้เขียนชื่อเล่นก็ได้เขียนชื่อเล่นก็ได้เอาละเอาละ